สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้บักเด็ดเพชรสารดี Channel นะครับ มาเยี่ยมบ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่จะมาขึ้นเบิ้งนะครับ บ้านที่เคยจะบอกว่าเป็นห้องเก็บตุ๊กตาครับพี่น้อง แต่พอดีกลายเป็นห้องนอนอุ๋งอิ๋งเป็นการชั่วคราวก็ว่าได้นะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้รับโอกาสนะครับ ในฐานะ FC ตัวน้อยๆคนหนึ่งแหละครับ ได้ขึ้นมาเบิ่งข้างบนครับพี่น้อง ขึ้นมาข้างบนมาเบิ่งวิวข้างบนครับพี่น้อง วิวบ้านๆมูลค่าเป็นหลักล้านครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้ขึ้นมาข้างบนนะครับ ก่อนหน้านั้นก็สิมีทีมงานของเพิ่นนะครับ ทีมงานของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เพิ่นขึ้นมาเล่นคอนเสิร์ตเนาะข้างบนครับ ก็เลยได้มีโอกาส ขอป้าคนที่ดูแลอยู่นี่ครับได้นำพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งข้างบน แล้วก็มาเบิ่งวิวข้างบนนะครับ สวยงามครับพี่น้องป๊าดนี่ละบ่ครับว่าวิวหลักล้านครับ วิวหม้องอื่นก็สิหลักล้านนะครับ วิวตัวนี้อาจจะเป็นหลักร้อยล้านครับ <laughs> เพราะว่าเป็นวิวบ้านของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง เป็นวิวคนสวย วิวดาราเพิ่นว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วิวงามครับพี่น้อง มันเป็นที่แบบมันแมทกันแห้งนะ กับบ้านหลังที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วกับบ้านหลังใหญ่ที่กำลังสร้างอยู่ครับพี่น้อง มันแมทกันแห้ง พื้นที่การว่าง พื้นที่ตัวบ้านนะครับ แล้วก็สถานที่นั่งเล่นต่างๆนะครับพี่น้อง ถือว่าลงตัวอย่างสวยงามนะครับ ลงตัวอย่างสวยงามครับก็ดีป้านางมันก็อยู่ข้างล่างครับได้ขอโอกาสป้าขึ้นมาครับโดนๆกลับมาบ้านเทื่อนึงครับ ปีหนึ่งผมก็กลับมาประมาณ2เทื่อครับพี่น้อง มาเยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านนอกคอกนาแล้วก็พอดีว่าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ได้อยู่ไกลกันปานใดนะครับ อยู่ใกล้ๆกันก็เลยได้มีโอกาสแวะเวียนมาหานะครับ และก็นี่เป็น สุดยอดเลยครับ บ้านหลังนี้ครับ เหลือแต่ฉาบครับ โดยภาพรวมทั้งเบิดก็ก่อเสร็จสรรพเรียบร้อย เหลือก็สิมีการใส่หน้าต่างเนาะ ประตูหน้าต่างเข้าไปบาดนี้ป๊าดพี่น้อง อ่อนซ้อนนำอีหล่าหลายครับ อ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนเด้พี่น้อง เพราะนั้นผมคิดว่า มือเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง พุ่น ปักโดไปแล้วนี่พุ่นครับพี่น้อง พุ่นความสุข โดเอ้ยโดวาสนาเจ้าเนาะโดเนาะเงืดหลายครับ เงืดหลายพี่น้อง วาสนา แม้แต่สิงสาราสัตว์ใดๆก็ตามนะครับ ที่มาอยู่ร่วมชายคาของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นอานิสงส์ ทั้งหมดเลยครับพี่น้อง อานิสงส์ อยู่งามอีหลีครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดครับช่วงนี้เป็นช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพอดี นะครับช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับก็จะวิวสวย วิวสวยอีหลีครับอธิบายบ่ถูกครับพี่น้อง ต้องมาเบิ่งเองครับ จั่งสิบอกว่า คำที่ผมเว้าคำที่ผมว่ามันแม่นบ่ วิวสวยๆแบบนี้ครับพี่น้อง วิวหลักร้อยล้านพอดี ยิ่งเป็นบ้านอุ๋งอิ๋งด้วยเนาะผมว่า เบิ่งครับ มีหอนกครับพี่น้อง ความสุขของนก เจ้าก็อยากอยู่สูงสุดเนาะ เจ้าก็อยากอยู่จุดสูงสุดคือกัน <laughs> นกครับพี่น้อง นี่คือห้างนก เอ้ยอ่อนซ้อนนำดี ขึ้นมาข้างบนครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ลมก็เย็นดีเนาะ ลมเย็นดีแห้งครับ ลมเย็นครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้มีโอกาสขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นปลูกหยังก็งาม ปลูกหยังก็งามครับพี่น้อง เบิ่งบักนาว สุดยอดอีหลีครับ ความสุขของมันเนาะ กินอิ่มแล้วก็นอน สบายครับ ทั้งงัว งัวอีหล่า ทั้งแบ้เพิ่น เอ้ย พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงโตเบิดครับพี่น้อง อยู่ตรงจุดใดของบ้าน มีความสุขนะครับ มีความสุข ชุ่มเย็นนะครับ ถนนหน้าบ้านเนาะ ถนนหน้าบ้าน ผู้ใดมาเพิ่นก็จอดชะลอเบิ่งครับ จอดรถชะลอเบิ่ง บ้านนางฟ้าเพิ่นว่า มันสิแม่นของเพิ่นอีหลีล่ะ คำเว้านี่เนาะ พี่น้อง อีกบ่จักเดือนก็สิแล้วล่ะครับพี่น้อง อดใจรออีกนิดอยู่นะ แต่อีหล่าสิได้มีเวลามาขึ้นบ่ล่ะพี่น้อง ปีหน้า ปีหน้าเปิดฤดูกาลมานี่ครับ งานหลายครับพี่น้อง แต่ว่าก็น่าสิมีเวลา เพราะส่วนมากสิอยู่ที่ศรีสะเกษบ้านเฮานี่แหละครับ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับ พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งบ้านที่ว่าจะเฮ็ดตุ๊กตานะครับ แต่กลับกลายเป็นห้องนอน ต้องบอกว่าห้องนอนชั่วคราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบักเด็ด เพ็ชรสาระดี Channel เดี๋ยวผมจะนำคลิปดีๆ มานำเสนอพี่น้องอีก สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ